อ่า ง่ายดิสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ลุงข้างบ้านซีนะครับผม เซิร์ฟเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ โปรโมชั่นของเซิร์ฟนะครับก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็มีตั้งแต่เซตห้าสิบบาท เซตหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สูงสุดจะเป็นเซตพันลูฟี่นะครับผม ตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครเก้าสิบบาทนะครับ ทุกๆห้าสิบบาทเนี่ยเราจะได้เหรียญกาชาไปสุ่มด้วยนะ ทุกๆ เอ้ย ทุกๆห้าสิบบาทจะได้ห้าสิบอัน เออ แล้วก็จะได้กล่อง จี ซี ไปด้วย ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับของฟาร์มบอสนะครับ ก็จะได้มีเซต เอ็ม วี พี ไม่ปรับ แล้วก็เอาไว้เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ชื่อสี อาร์ จี บี ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยใครที่ตามผมมา หรือใครที่แชร์ห้ากลุ่มนะครับ ก็จะได้เป็นเซตซันจินี่เลย ตามนี้นะครับ แล้วก็เซตตัว P เนี่ยกดตัว P ก็จะได้ตามนี้เลย เดี๋ยวผมไปกดให้ดูด้วย ประมาณนี้นะ แล้วก็สายฟาร์ม หรือว่าสายเติมเนี่ย มีทั้งสายฟาร์มสายเติมนะครับ ก็จะมีทั้งสองตู้นะ ตู้กาชา ก็ได้ของตามนี้เลย เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูด้วย คลิปนี้ก็โปรโมทยาวๆนะครับ เพราะว่ามัน คนยิงน้อยนะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว จะห้าทุ่มแล้ว แล้วก็วิธีหาเหรียญก็ไปฟาร์มนะครับ บอส เอ็ม วี พี เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูด้วยนะ ลิงก์สมัครเนี่ยจะมีอยู่สองลิงก์ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็จะมีอีกหน้าตาหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้ากลุ่มเนี่ย เราก็จะรู้เองนะครับว่ามันจะมีสองลิงก์นะ มาอยู่ในประกาศประมาณนี้ ส่วนเช่าตัวละครนะครับ ก็จะอยู่ในลิงก์แรกนะ ลิงก์เช่าตัวละคร ก็มันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ก็สามารถกดเช่าตัวละคร ก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกัน มีซาสึเกะ คาเคชิ เออ คาเคชิปะเออ แล้วก็นารูโตะนะครับผม เป็นชื่อไทยชื่อสีก็ได้เลยตามนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่าง safe zone นะครับผม ก็คุ้นๆตานะ ผมเคย น่าจะเคยมาแล้ว ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ ตอนแรกตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นแปลกตานะ เราก็จะมาสุ่มให้ดูนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปฟาร์มให้ดูได้นะ มันอยู่เซิร์ฟแรกนะ ฟาร์มก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มพวก อของในกาชานิดหน่อยนะครับ สุ่มให้ดู โอ้ย สัมภาระเต็ม เต๊ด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  พวกเอ็นวินเขาก็ไปรอที่ safe zone แล้วนะ สุ่มรอแล้วกัน เออ เหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญทองน่าจะเป็นเหรียญเติมปะอ่า เหรียญทองเป็นเหรียญเติมปึ๊บ ได้เป็นพวก ปึ๊บ เป็นพวกห้าสิบปะอันนี้ อ่า ปึ๊บ แล้วก็ร้อยห้าสิบนี่ได้ตัวพันมา ก็ rate ก็ อุ้ย rate ผมว่าง่ายมากเลยนะ ใช่ปะ rate ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าเติมห้าสิบบาทได้ต้องห้าสิบอันนะ ใช่ป่าวะ แล้วก็ได้ตัวพันมาหนึ่งตัวนะครับ โอ้ย ก็ไม่ยากนะ เอ้ย ก็ยากอยู่ น่าจะดวงดีแหละ <laughs> น่าจะดวงดีนะครับ ได้ตัวพันมา เดี๋ยวไป ค่อยๆค่อยๆละครด้วยตัวหนึ่งนี่ เติมห้าสิบบาทนะ แบบไม่ต้อง ไปเติมเก้าสิบเลยอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ดวงได้นะครับ ได้ตัวเก้าสิบมาเนี่ย ว่า rate drop มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะ สำหรับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มไปสักนิดนึงงั้น ปึ๊บ ได้ อยากได้หัวพันอีกสักหัวนะ ได้เลยวะ หัวพันหัวพันหัวพันเฮ้บ อุ้ยเอ้ยหัวพันนี่มาแล้ว เป็นไงล่ะเลดดับ ก็ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสุ่มอ่าอันนี้ให้ดูด้วย เป็นกล่องอ่ากล่องฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ตู้ตู้ฟาร์มเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บของก่อน อุ้ย เก็บช้าจังวะ ไม่ไม่หมายถึงนิ้วผมช้ามากเลยเนี่ย ฮึบฮึบฮึบอ่านี่ก็จะเป็นตู้ฟาร์ม ฮึบ ปึ้งก็ได้ประมาณนี้ โอ้ยได้ร้อยห้าสิบด้วยนะเนี่ยสุ่มง่ายอยู่นะ คุ้มนะครับคุ้มคุ้มใครสายฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยร้อยสิบฟรีอิ่ม easy เอ่อ ไว้ท่านนี้แล้วกันฟาร์มกดตัว P นะครับก็จะเป็นการ craft ของนะอันนี้ก็จะเป็นเซตที่โหดที่สุดของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็กดตัว O เป็นเกี่ยวกับเช็ค on เวลาปกติ ของทุกเซิร์ฟนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปฟาร์มให้ดู เดี๋ยว เฮ้ย เอ วี พี น่าจะถึกกว่าปะเท่าไหร่ เก้าสี่จุดแปดศูนย์ พันใหม่ เก้าเจ็ดโอ้โหห่างคนละโยชน์เลยไอ้หนูเอ้ย ได้ไปเท่าไหร่สามร้อยยี่สิบ ที่สองครับ ร้อยสาม เท่าไหร่หกร้อย ลูกซองน่าจะดีกว่านะครับ เอ่อตัวหัวอะไรวะนี่ ไปวิ่งไปฟาร์มให้ดูแป๊บนึง เอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ครับครับ ครับครับ ครับ อันนี้ก็เป็นลูกซองคราฟนะถึงเก้าแปด ใช้อะไรคราฟอ่ะขอดูกัน ก็ฟาร์มฟาร์มครับของฟาร์มก็โหดที่สุดเนาะประมาณนี้ นี่จะเป็นบอสเต็มไปหมดเลย บอสเอ็มอยู่ไหนวะ นี่นะได้ประมาณนี้นะครับก็ไป craft นู่นนี่นั่นอ่ะผมว่าไม่ยากหรอกถ้าใครขยันนะฮะ ก็คุ้มนะครับกับโหดกว่าเซตพันอ่ะเอาง่ายๆ นี่นะก็ประมาณนี้บอสเอ็มน่าจะตายหาแล้ว ไม่รู้ว่ายิงกันตายหรือเปล่านะครับ safe zone ผมว่าไม่น่าตายหรอก เนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะครับเอ้ยปลาฉลามน่าจะของดี ใช่ปะ เออผมปลาฉลามมาของดี ไปลองขี้เกียจเก็บ ก็ไปเดี๋ยวแป๊บชมคลิปกันนะครับเราก็ไต่ๆไปทีละเซตแล้วกันเนาะเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิด แล้วก็เป็นแนวแบบ สเต็ป god ปะอ่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัว อุ้ย ตัวอะไรวะ อุ้ยเซตถึก ไอ้นี่เซตถึก เอ้ยไม่ถึกละ นะขอยิงก่อนขอยิงก่อน <laughs> ไปดูไปดู โอ้ยตกเลย เซตก็เป็นคล้ายๆสเต็ปพวกสเต็ป god ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สเต็ป god พวกสเต็ปเล่ไล่เล่เล่อะ โอ้ยแต่ถึกอยู่นะห้าสิบยิงกันอะ ถึกจัดอะ
มีคนที่เติมมาออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะพี่ไปเอาของกันแล้วผมให้
เขาบอกให้ออกเฟรมเข้ามาอะลูก
ผมให้ของไปแล้ว
แล้วก็เพิ่งเปิดนะครับ เฮ้ยมันถึกไปละ อย่าให้พี่โมโหไอ้หนู
พี่พี่ออกเกมเข้าใหม่เลยผมให้ของพี่ไปแล้วพี่พี่
เอ้ยมึงถึกไปละ
พี่พี่ออกจากเกมเข้าใหม่เลยผมให้ของพี่ไปแล้วพี่ได้ยินผมไหม
มึงถึกไปละ ถ้ามึงไม่วัดนะ มันไม่จบแน่ๆมันไม่จบแน่ๆเพื่อนถ้าไม่วัดอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โห เพื่อนนายต้องออกเกมเข้าใหม่นะเขาบอก มาลุมเลยให้ลุมเลยมาเลย แต่ผมว่าซาสึเกะมันดูปอกๆกว่าปะ ไม่รู้หรือคนนี้เขาเล่นถึกก็ไม่รู้ ตาย เออผมว่าคนนี้เขาเล่นถึกกันแล้ว แต่คนนั้นเขาวัดไงคนนี้เขาตั้งโล่ โอ้ย โอ้ยถึกจริง อ่าตายแล้ว เก็บเลยเพื่อนผมให้ผมให้อ่า
พี่ดีไปเอาของก่อนคนที่เติมอ่ะ
มันไม่ดีเปรี้ยวของวะคนเนี้ย
ผมให้ของไปแล้วอ่ะ
เออดีเปรี้ยวของซี่
ให้แล้วเหรอ ให้แล้วให้แล้วพี่ออกไปเปลี่ยนตัวก่อนไปพี่จะสู้เขายังไง
เออ ใช่ปะใช่ปะ อ่าในที่สุดแม่งก็ดิสสักที
อีกห้าร้อยโอนมาด้วยเด้อ
อ่ะแปลกๆไปเล่นห้าสิบไปก่อนแล้วกันเนาะ แต่อยากอยากขยับเซตแล้วอ่ะอยากขยับเบ็ดละขอขยับเบ็ดแล้วกัน
เนี่ยผมผมลืมผมจะไม่ได้ผมจะไม่ได้บิวเซิร์ฟผม ยาไอ้น้ำวิ่งน้ำอะไรผมจะไม่ได้เดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากขยับเบ็ดแล้ว มาเลยขยับเบ็ดนะครับก็เป็นร้อยสิบ ที่สามารถฟาร์มได้เหมือนกัน นะ แต่ผมชอบมากเลยนะแนวเนี้ยสนุก ถ้าแบบเป็น war clan อะ อ้าวไม่ขยับเบ็ดด้วยเหรอตายนะไม่ขยับเบ็ดด้วยกันอะ อ้าว ไม่ขยับเบ็ดตายนะ บอกเลย ขยับเบ็ดมาแล้ว ต้องขยับเบ็ดนะครับสุดหล่อ งานแพ้นะ มาเลยให้สองคนเลยถ้าขยับเบ็ดแล้วอ่ะ อุ้ยเสียง Discord ขออภัยขออภัยจริงผมออกแล้วนี่หว่า ทำไมมันยังอยู่วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้ว อุ้ย protect ด้วย ไม่กลัวมาเลยสองคนอ่ะ อุ้ย มืดตึบมืดตึบ อ้าว เจ็ดนี้ ยิงกันเองชัวร์ อ้าว ไม่ง่ายกว่าห้าสิบป่ะ ร้อยสิบแตกสองโอ้ยอันนี้ก็เป็นพวกแอดมินนะครับก็มาทดลองยิงให้ดูนะอย่าไปซีเรียสนะครับว่า เออยิงกันเองเด็กก็คืนของอะไรเงี้ย
โค
มันเออนี่เป็นการทดลองยิงให้ดูนะครับ อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส เล่นแบบดูแบบ เอาแนวเฉยๆแล้วกันเนาะ โอ้ยโอ้ยออกเลยเหรอมาดิ ไม่กลัวเท่าไหร่ ไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยกลัว ปึ๊บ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  มาเลย ฮึบ อ้าวทุกเม็ดนะ โอ้โห ไม่ขนามือเท่าไหร่นี่หล่อจัด ไม่ขนามือ แอดมินบอกโอ้สัตว์กูสาจ้างมา ขยับเบ็ดมาเรามาขยับเบ็ดกัน ทดลองไปเรื่อยๆเนาะ ไปเอ่อ เซตอะไรดีทีนี้เซตพันไหมเฮ้ยนี่เซตอะไรวะ จะเป็นเซตกล่องวะ
ฮัลโหลพี่ก็คอมเกิน
เฮ้ยขยับเบ็ดกันวะ
คมเกินไปอ่ะเกินไปแล้วเกินไปแล้วเราอ่ะ
มาอุ้ย ไม่เท่าไหร่ นี่ปลอมเสียงด้วย <laughs> ปลอมทำไมไม่รู้ ขยับเบ็ดนะครับสุดหล่อ
เกินไปบางที
โอ้ยแล้วพันสองตัว อุ้ยเซตนี้ค่อนข้างถึกอยู่ ยิงไม่ต้องยิงกันเองครับตีมาเลยสุดหล่อ แต่อยากอยากพูดนะแต่เราก็ถ้าเขาดูจริงๆเราก็ไม่ไหวหรอก ขออนุญาตขึ้นขออนุญาตขึ้นเพราะคนนี้เขาเล่นเป็นนะคนนี้แต่คนนี้เขาเขาวัดหน่อยน่าจะเป็นแอชมิน แอชมิน สุดหล่ออยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันวะ เออแอบก่อนแอบก่อนเซตพันเซตพัน ไปไปบวกด้วยกันเลยนั่นแหละ แตกปุ๊บก็จะไปดู ฮะ <laughs> โอ้แล้วเซตพันกูชุดเดียว เซตพันชุดเดียวเท่านั้นน่ะ ไม่ไหวแล้วทุกคน เซตคราฟกูพังอาจแน่มา เซตคราฟกูพังอาจแน่เจอกูแน่ ไม่พลาดแน่พันพลาดนะครับไปเล่น อ้าว อ้าว พันแตก <laughs> งงงงแบบไอ้เชี่ยแม่งเล่นเซตครับ ไอ้กระจอกชัวร์เลย ไม่เป็นไรครับได้พันคืนนะครับสุดหล่อ <laughs> เฮ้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 ได้พันคืน สุดท้ายแม่งก็ เป็นแค่อัตรสครับสุดหล่อ มาเด เราไม่กลัวใครทั้งนั้นอ่ะ
โคตรแรงเลย
ไม่รู้อ่ะวิ่งก่อนอ่ะ วิ่งก่อนอ่ะไอ้นี่ไม่มีคาร์บนะครับสุดหล่อ ไอ้นี่มีแต่พัน ผม อ้าวตาย โอ้ยง่ายดิอย่างเงี้ย ง่ายดิอย่างเงี้ยง่ายดิ เป็นไงวะ หาไม่เจอ อ่า ง่ายดิ ง่ายดีอย่างเงี้ยครับแตก มาเลย เอ้าปืนหาย ปืนอยู่ข้างบนอย่าให้มันเก็บ ให้ไอ้นี่เก็บ มันเก็บแล้วเก็บแน่ๆไม่เก็บวะ โอ้โหหล่อเหลาเอาการ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแคปรูปก่อน ครับแตก โอเค ผมไม่พลาดแล้วตอนเนี้ย ไม่พลาดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดิ ขออนุญาตดักมุม มาดิให้รู้ไหมล่ะ ขออนุญาตหนีบ้าง ขออนุญาตหนีบ้างรุมมาเลยให้ลุมให้ลุม มาดิให้ลุมบ้าง มาดิให้ลุมให้ลุมมาเลยไม่กลัวไม่กลัว ตึ๊ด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  โอ้โหมันปิดกูฮึบ มาเลย ทุกเม็ด งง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 งเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใครอะ มาดิ เออขนาดทุกเม็ดแล้วเนี่ยมันเล่นเซตอะไรวะ เออเกือบตาย มาดิ ลงมานั่นแหละ ลงมา อยู่ไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยถ้าแม่งเล่นถ้าแม่งเล่นตัวละครกดทีกูไม่อยากจะรู้เลยมันจะถึกแค่ไหนในไอ้เหี้ยขนาดแค่ตัวเช่ามันยังถึกไอ้เหี้ย
มาดิ ใครวะพูดถึงใครนะพูดถึงผมหรือเปล่า เนี่ยผมวัดให้ดูนะ วัดอะไรล่ะ ไปอยู่วัดได้ดิ ไปอยู่วัดดิ อย่างเงี้ย มาดิ เอ้ย <laughs> ทำไมกูเล่นผ่านกูกากจังวะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเอามาวอร์มให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะแนวเซิร์ฟก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยครับแล้วก็ขอโทษเสียง Discord ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ